และสำหรับท่านต่อไปครับเรียนเชิญพบกับนายแบบของเราครับวันนี้ท่านไม่ได้มามือเปล่านะครับท่านมีอุปกรณ์ติดไม้ติดมือมาด้วยครับร้อยตำรวจเอกอัครพลขันยุตินะครับจากศูนย์ประสานงานห้วยบางทรายตอนบนอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับวันนี้มาแบบเท่เลยนะครับท่านครับ อ่าสวมเสื้อผ้าฝ้ายย้อมครามครับลูกเล่นนั้นทั้งบริเวณคอเสื้อทั้งบริเวณชายเสื้อทั้งบริเวณ แขนเสื้อนะครับดูแล้วทันสมัยจริงๆนะครับถ้ามีเวลาก็คงจะได้เรียนเชิญท่านได้เล่นกีตาร์บนเวทีอยู่นะครับ ของนายแบบนั้นนะครับดูสูงชะลูดนะครับอ่าแล้วก็ดู smart เสื้อของท่านนั้นสามารถ นำมานะครับพาดไหล่ได้ด้วยนะครับอ่าขอเสียงปรบมือกับนายแบบของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะท่านต่อไปนะคะนายแบบของเรานะคะคุณ Sommai Chantra นะคะจากกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้ท่านให้เกียรติมาเดินแบบนะคะ
วันนี้ท่านมาเองเลยนะครับจากกรุงเทพมหานครครับเพราะว่าทราบข่าวว่ามีงานผู้ไทยนานาชาตินะครับท่านมีความรู้สึกนะครับอ่าอยากจะมาร่วมในงานนี้นะครับท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะมา สวมใส่ชุดผู้ไทยนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับให้กับคุณ Sommai Chantra นะครับจากเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ท่านสวมใส่สโลงของชาวผู้ไทยนะครับเป็นสโลงไหมนะครับแล้วก็มีผ้าขิดนะครับมัดเอวพร้อมกับสวมเสื้อนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยนะครับประดับประดาแถบเสื้อนะครับด้วย ผ้าแถบนะครับเป็นผ้าแถบชายเสื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแต่งกายเหมือนกับ ชายในสมัยโบราณครับขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ และท่านต่อไปครับขอเชิญพบกับนายแบบครับ คุณสิริราชอุโทครับผู้จัดการร้านอิงยังผู้จัดการอิงยังโฮมสเตย์อำเภอเขาวงครับอ่าซึ่งวันนี้ท่านได้สวมเสื้อผ้าฝ้ายนะครับอ่าสีน้ำตาลนะครับ มีผ้าไหมแพรวาสีแดงครับผูกที่เอวนะครับแล้วก็สวมใส่กางเกงสแล็กดู smart เท่นะครับเหมาะสมกับวัยนะครับสามารถที่จะใส่ไปในหลากหลายโอกาสนะครับ
ค่ะวันนี้เราได้ชมความสวยความงามนะคะของนางแบบและนายแบบนะคะที่มาร่วมเดินแบบนะในงานผู้ไทยนานาชาติอำเภอเขาวงของเรานะคะเราก็ได้เห็นผ้าพื้นเมืองอย่างหลากหลายนะคะแล้วก็เรายังมีนายแบบและนางแบบนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะเป็นคู่สุดท้ายวันนี้นะคะ ได้แก่คุณครูพงษ์พัฒน์เขจรเจิมนะคะครูโรงเรียนบ้านดงหมูและคุณสิริพร